สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะป้าเบญจกายก็จะนำทุกท่านนะคะ พาทุกท่านมาทำบุญวันมาฆบูชาด้วยกันนะคะ ภาพที่เห็นนะคะในกล้องตอนนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ เส้นทางที่จะมุ่งสู่วัดที่ป้าเบญจกายจะไปทำบุญนะคะ วัดนี้อยู่ห่างจากบ้านป้าเบญจกายประมาณ 35 กิโลเมตรนะคะ ป้าเบญจกายชอบมาที่นี่มากนะเพราะว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็วิวสองข้างทางก็จะมีทุ่งนานะ มีทุ่งนา มีภูเขานะคะ เสมือนหนึ่งว่าป้าเบญจกายได้มาทำบุญนะคะ แล้วก็ได้มา พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆนะคะ แต่สำหรับป้าเบญจกายถือว่าโอเคแล้วนะคะ ที่ได้มาทำบุญด้วยแล้วก็ดูวิวนะคะ สวยงามนะ ก็จะมีทุ่งนานะคะ แล้วก็ มีนาข้าวนะคะ ดูแล้วสบายตาสบายใจดูแล้วเพลินตาเพลินใจนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากบ้านป้าเบญจกายก็ไม่ไกลเกินไปนะคะ แต่ว่าวันพระปกติหรือว่าพระ ที่มีเดือนหนึ่งมีหลาย ๆ วันป้าเบญจกายก็ไม่ได้มานะคะ ป้าเบญจกายจะมาเฉพาะวันพระใหญ่นะคะ แล้ววันมาฆะนี้นะคะ ป้าเบญจกายก็แผนงานที่จะมาทำบุญคือตั้งใจเลยนะคะ ตั้งใจที่จะมาทำบุญนะคะที่นี่นะคะ อันนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าเบญจกายจะพามานะคะ ชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ แล้วก็พาทุกท่านนะคะมารับบรรยากาศแห่งบุญนะคะ ที่ป้าเบญจกายนะ ได้มาทำบุญนะคะ วันมาฆบูชานะคะ อันนี้ถึงแล้วนะคะ ชื่อว่าวัดเขาดินนะคะ วัดเขาดินนะคะตำบลมหาโพธิ์นะคะอำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ซึ่งใน Facebook ป้าเบญจกายมักจะเรียกวัดนี้ว่าวัดท้ายทุ่งนะคะ เพราะอยู่ท้ายทุ่งนาจริง ๆนะคะ ริมนะคะริมวัดเนี่ยก็ล้อมรอบไปด้วย ทุ่งนานะคะ ที่ วิวนะวิวจะอยู่ถัดออกไปนะตอนนี้ก็เป็นต้นไม้นะพระคุณเจ้าท่านเจ้าอาวาสก็ปลูกต้นไม้ไว้หนาแน่นนะหนาแน่นแล้วตอนนี้นะคะก็มีร่มไม้ชายคาให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เวลามาทำบุญนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนื้อที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะแต่ว่า เหมาะสมสำหรับคนที่จะมาทำบุญแล้วก็ไม่ชอบเดินไกลๆนะคะอย่างผู้สูงอายุอะไรอย่างนี้ก็ลงจากรถก็มาที่ศาลาทำบุญได้เลยนะคะ ในภาพตอนนี้นะก็เป็นพระพุทธรูปนะคะปางหินเขียวนะคะ ปางลีลา ประทานพรนะคะความสูงจะอยู่ที่2.80 เมตรนะคะ เป็นผลงานของป้าเบญจกายนะคะ เป็นผลงานของทางร้านนะคะ จริงๆแล้วนะก็จะไม่มีหลังคานะ เพียงแต่ว่าท่านเจ้าอาวาสมองว่านะคะ อยากจะให้งานคงทนนะคะ ก็สร้างหลังคาครอบนะคะ แล้วก็เอื้อนะคะเอื้ออำนวยให้คนที่มาสักการะบูชาช่วงกลางวันจะได้ไม่ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ป้าเบญจกายก็นำอาหารไปถ่ายใส่ โต๊ะวางสำรับเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะเก็บภาพมาให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศนะคะเห็นบรรยากาศที่ ผู้คนมาทำบุญนะคะคนจะบางตาเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เดี๋ยว เราก็ มาฟังบรรยากาศนะคะที่ ท่านเจ้าอาวาสนะให้โอวาทธรรมนะคะเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ
ขึ้นมาในโลกแล้วก็มาทำสิ่งนี้แหละ นะมาสั่งมาสอนให้กับเวไนยสัตว์ทั้งหลายผู้เป็นมนุษย์ เป็นส่วนใหญ่นะเป็นมนุษย์แม้แต่เทวดาแม้แต่พรหมนะก็ได้ นะฟังคำสอนของพุทธเจ้านะประพฤติปฏิบัติตามก็ได้สู่นะเข้าสู่มรรคผลไปตามลำดับของผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นๆดังนั้นนะเราทั้งหลาย นะผู้ยังเป็นมนุษย์อยู่ นะชีวิตในวันข้างหน้าของเรานี้มีน้อยมาก พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ นะชีวิตของมนุษย์ของสัตว์เปรียบเหมือนน้ำค้างบนยอดหญ้า นะเมื่อแสงแดดเกิดขึ้นไม่นานก็แห้ง นะเหมือนพยับแดด นะเหมือนกับฟองน้ำ นะที่ฝนที่ตกลงมาในน้ำแล้วมันเกิดฟองขึ้น แล้วมันก็แตกลงฉันใด นะชีวิตของสัตว์นี้ก็เหมือนกัน นะมีอายุ นะไม่เกิน100 ปีเนี่ยก็ต้องจบชีวิตลงแล้ว นะแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะก็มีอายุแค่80 พระพรรษาเท่านั้นเอง นะแม้นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นศาสดาเอกเป็นผู้เลิศเป็นมนุษย์ผู้เลิศ ในโลกนี้ไม่มีใครเทียมเท่าได้พระพุทธองค์ นะก็ต้องดับขันธ์เข้าสู่ปรินิพพานเหมือนกัน ดังนั้นผู้ใด มีความปรารถนา เนี่ยที่จะ นะ ไปสู่ความพ้นทุกข์ก็ต้องศึกษาปฏิบัติในคำสอนพุทธเจ้าอย่างจริงจัง นะเพื่อจะได้เกิดประโยชน์แก่ตัวเอง ด้วยคนรอบข้างด้วย เราอยู่ทุกวันนี้ เราอยู่ด้วยความทุกข์นะถ้าเราสังเกตดูโยม นะถ้าเราเข้ามาย้อนมาดูกายดูใจเรานะความทุกข์เนี่ยเกิดกับเราอยู่แทบทุกขณะก็ว่าได้ นะทุกข์ มีสองอย่าง นะทุกข์นะที่เกิดนะ ที่เกิดขึ้นเนี่ย มีสองอย่างก็คือทุกข์เกิดขึ้นทางกายกับทางใจ นะ ทุกข์มี ทางกายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบังคับ นะไม่บังคับ นะไปกำหนดก็ไม่ได้นะหิวเห็นไหม หิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์
ค่ะหลังจากที่ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พระคุณเจ้าท่านก็ให้พรกรวดน้ำนะเรียบร้อยแล้วนะคะป้าเบญจกายก็จะ เดินมาที่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นผลงานของร้านอีกเหมือนกันนะคะพระยืนนะคะอันนี้ก็เป็นผลงานของร้านนะคะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาใน ศาลานะคะศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ศาลาปฏิบัติธรรมที่เพิ่งติดกระจกได้ไม่นานนะคะ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของญาติธรรมนะคะที่ทำให้ ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะมีกระจกเรียบร้อยแล้วนะเวลาที่ หน้าหนาวนะหรือว่า ช่วงใบไม้ร่วงนะแล้วก็ช่วงที่มีการ ทำนานะคะก็จะมี ลมพัดนะลมพัดใบไม้เข้ามาในศาลาทำให้พระคุณเจ้านะก็จะทำการทำความสะอาดก็จะลำบากหน่อยนะอันนี้เป็นชื่อนะชื่อผู้ที่ ถวายนะถวายประตูบานเลื่อนบานใหญ่นะคะประตู ที่เราจะเปิดเข้ามาในศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ เปิดเข้ามาก็ภาพที่เห็นก็จะเป็นอาสน์สงฆ์นะคะที่ไม่ให้สุภาพสตรีขึ้นไปนะคะเราก็พระเบญจกายก็จะถ่ายทำภาพอยู่ด้านล่างนะคะ ด้านหน้านะคะพระประธานก็ ชื่อว่าชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อรวยเป็นผลงานของร้านทั้งหมดนะคะสิ่ง พระพุทธรูปในวัดนี้ทั้งหมดนะเป็นผลงานของร้านทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นพระอาจารย์ใหญ่นะคะหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะคะองค์ท่านนะคะ หลวงปู่มั่นซึ่งตอนที่อัญเชิญสถิตนะคะอัญเชิญสถิตประดิษฐานก็ ขบวนใหญ่โตนะคะยาวมากเลยนะคะขบวนที่อัญเชิญหลวงปู่นะคะ สถิตนะคะที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดเขาดินนะคะ แล้วก็นะคะอันนี้ก็จะดูภาพใกล้ๆนะ ดูภาพใกล้ๆท่านก็จะ ยืนเด่นเป็นสง่านะคะแล้วก็เวลาเราเข้ามาในนี้ก็จะ รู้สึกว่าจะต้องสงบนะคะจะต้องสงบแล้วก็สำรวมกายวาจาใจนะคะเพราะว่า มีพ่อแม่ครูอาจารย์มีพระพุทธเจ้านะคะเป็นองค์ประธานแล้วก็มีพ่อแม่ครูอาจารย์อาจารย์ใหญ่นะคะอยู่ ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันทำให้เรา รู้สึกว่านะคะเข้ามาแล้วก็ต้องสำรวมโดยอัตโนมัติเลยนะคะส่วนองค์เล็กๆนะคะก็เป็นหลวงพ่อรุ่งเรืองหลวงพ่อร่ำรวยนะอันนี้ก็ขบวนใหญ่เหมือนกันนะคะถึงจะเป็นองค์เล็กนะคะพี่วิโรจน์นะคะญาติธรรมแล้วก็พี่แมวนะคะเป็นญาติธรรมก็ได้สร้างถวายนะคะที่วัดเขาดินนะคะแห่งนี้นะคะให้อยู่ในศาลาสวดมนต์นะคะส่วนริมขวานะคะริมขวามือของเรานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ดูลนะคะ เป็นหลวงปู่ดูลนะคะ ก็อันนี้เป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ นี่ก็เป็นหลวงปู่ดูลนะหลวงปู่ดูลก็จะอยู่ทางขวามือนะคะของเรานะคะ ก็ถือว่ามี พระประธานนะคะพระพุทธเจ้าแล้วก็มีซ้ายขวานะคะก็เป็นหลวงพ่อรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็เป็น หลวงปู่มั่นนะคะหลวงปู่มั่นแล้วก็หลวงปู่ดูลนะคะ ป้าเบญจกายก็จะเก็บภาพมาให้ทุกคนได้เห็นภาพใกล้ๆนะคะ เสร็จจากการที่ให้ทุกท่านได้ ชมอาสน์สงฆ์ชมพระประธานแล้วป้าเบญจกายก็จะถือโอกาสนะคะนั่งกรรมฐานนะคะ สัก 20 นาทีเพื่อที่จะสงบกายสงบใจนะคะ สาธุค่ะ